สวัสดีค่ะป้าต้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ เป็นลูกสาวของป้าต้อยนะคะ
วิธีอาชีพของป้าต้อยคือเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งอยู่อะค่ะแฟนป้าต้อยอยากได้รถปิกอัพแล้วพอดีป้าต้อยไปเห็นรถ MU-X คันนี้ก็เลยถูกใจเลยป้าต้อยก็เลยแบบว่าสนใจที่จะมาซื้อรถคันนี้เพราะไปไหนป้าต้อยชอบไปเป็นครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความที่เราอะค่ะทำงานเป็นแบบทนายความเนาะคือว่ามันมันใช้งานได้หลากหลายอะค่ะ นอกจากแม่จะขับไปตลาดแล้วไปเที่ยวกันเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยเวลาเราขับรถไปทำงานอะมันสร้างภูมิเขาเรียกว่าสร้างภาพลักษณ์ให้กับเราด้วยค่ะเวลาเราขับไปทำงานเพราะว่าเราต้องเจอคนเยอะอย่างเงี้ยค่ะใช้ได้ทั้งหลายอย่างไม่ว่าจะขับรถไปตลาดไปเที่ยวแล้วก็ขับไปทำงานติดต่อธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมาะแล้วก็เลยสนับสนุนให้แม่ซื้อคันนี้เปลี่ยนใจจากกระบะมาเป็นคันนี้เลยอะค่ะ ความประทับใจในการขับครั้งนี้นะคะ คนตัวเล็กๆอย่างอย่างอย่างน้ำเนี่ยค่ะสามารถขับได้ เราสามารถขับได้สบายเหมือนขับรถเก๋งคันเล็กเลยอะค่ะ แล้วก็เวลาเราไปไหนไกลๆอย่างเงี้ยค่ะอ่ามันจะมีระบบที่มันช่วยทำให้เท้าเราแบบว่าเหมือนกับว่าเหยียบเหยียบคันเร่งที่ไม่ต้องไม่ต้องเหยียบคันเร่งเยอะอะค่ะแต่ว่าเราสามารถตั้งความเร็วได้แล้วก็มันสามารถแบบมันสบายเท้าด้วยความที่ใส่รองเท้าส้นสูงขับรถด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ต้องแบบว่าเหยียบมากถึงเวลาถึงระยะมันก็จะมีเซ็นเซอร์บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถอ่าคล่องตัวสำหรับผู้หญิงคนตัวเล็กๆก็ขับได้อย่างเงี้ยค่ะ
ซื้อของเยอะป้าเป็นคนซื้อของเยอะ แล้วบางทีนั่นน่ะป้าก็จะใช้แบบว่าใช้กดรีโมทเอาเลยแบบว่ามันมันก็จะเปิดท้ายให้ให้ได้เลยแล้วไม่ต้องไปไปมัวที่ว่าต้องไปเอาเอามือไป ไปเปิดเองอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเพราะป้าเป็นคนแบบซื้อของเยอะมากแล้วก็ไปใส่ท้ายรถบางทีก็กดรีโมทมาตั้งแต่ไกลแล้วของขึ้นรถได้เลยอะ
คันนี้นะคะเคยเคยขนของเป็นโต๊ะใหญ่ๆนะคะหรือว่าอุปกรณ์สำนักงานที่มันเป็นกล่องแฟ้มอะไรอย่างเงี้ยพอเราพับเบาะอย่างเงี้ยค่ะด้านหลังอะเราพับทั้งหมดแล้วมันเรียบเหมือนเป็นกระบะได้เลยอะค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ Isuzu MU-X คันนี้ค่ะตอบโจทย์กับคนทุกวัยเลยนะคะขนาดเราเป็นผู้หญิงนะคะเราก็สามารถที่จะขับคันนี้ได้มันลงตัวทุกๆอย่างเลยนะคะถ้าใครอยากจะเปลี่ยนใจมาซื้อรถนะคะอยากจะเปลี่ยนรถคันใหม่แนะนำคันนี้เลยนะคะ Isuzu MU-X ค่ะมันดีจริงๆค่ะ